สวัสดีครับผมนะครับอนุชารุ่งแทรคเตอร์ วันนี้ครับขออนุญาตครับมารีวิวนะครับจำหน่ายรถขุดนะครับหนึ่งรายการนะครับเป็นแบรนด์นะครับ KUBOTA รุ่นนะครับ ยู สามสิบห้า นะครับขีดหกนะครับสำหรับสินค้านะครับรายการนี้เป็นไซส์ขนาด สามจุดห้า ตันที่ถือว่าครบเครื่องและตอบโจทย์ทุกๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบลายแยกนะครับระบบลายหัวเจาะดินนะครับ one way two way นะครับตัวนี้รองรับทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้าหัวคีบไม้นะครับตัวนี้คือได้หมดนะครับทุกอุปกรณ์นะครับและก็อีกอย่างนะครับที่ขาดไปไม่ได้ครับสำหรับสินค้านะครับรายการนี้รูปโฉมออกแบบมาดีไซน์นะครับทันสมัยล้ำยุคหน้าปัดหน้าจอเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับทำให้เข้าใจง่ายดูง่ายและก็รวมไปถึงมีระบบออโต้คันเร่งไฟฟ้าเพื่อใช้ในการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงและก็สำหรับสินค้านะครับรายการนี้ผ่านการใช้งานนะครับมาเพียงแค่ สองพัน กว่าชั่วโมงเท่านั้นถ้าท่านออกรถใหม่นะครับราคาก็แตะล้านนะครับสำหรับสินค้านะครับรายการนี้ผมมาจำหน่ายนะครับเพียงแค่ ห้าแสนนะครับ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับสินค้านะครับรายการนี้ในราคานี้ผมรวมบริการจัดส่งให้ทุกท่านนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับรวมมาพวกของแถมชุดอุปกรณ์ชุดซ่อมแซมแล้วก็ชุดซ่อมบำรุงต่างเนี่ยนะครับผมมีให้ชุดหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็สำหรับสินค้านะครับรายการนี้นะครับคือเป็นอีกอย่างหนึ่งที่สเปคที่ถือว่าทำงานเร็วไวคล่องตัวและมีความล้ำยุคล้ำสมัยนะครับแต่ผมจะขออนุญาตเข้าเรื่องนะครับคือถึงสเปคของตัวรถนะครับรายการนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับเชื้อเพลิงดีเซลนะครับขนาดสามสูบนะครับหัวฉีดระบบไฮดรอลิกระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับส่วนรูปแบบปั๊มไฮดรอลิกเป็นรูปแบบปั๊มนิ้วส่วนรูปแบบ control สั่งการนะครับเป็น control สั้นนะครับสั่งการระบบน้ำมันนะครับหน้าปัดหน้าจอเรือนไมล์นะครับเป็นแบบดิจิตอลนะครับแบบเต็มตัวนะครับแล้วก็มีระบบออโต้คันเร่งไฟฟ้าเพื่อใช้งานประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะครับรายการนี้นะครับคือเงื่อนไขทุกอย่างนะครับจองมาจำกับเรา ห้าหมื่น บาทนะครับส่วนที่เหลือนะครับคือผมจะเก็บหน้าบ้านลูกค้าพร้อมกับมีเทรนเนอร์ในการบอกข้อควรระวังวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับแล้วก็การใช้งานนะครับแบบให้รู้นะครับว่าคือเหตุการณ์แบบนู้นแบบนี้อย่างเงี้ยนะครับก็คือจะมีเทรนเนอร์ในการบอกถึงหน้าบ้านเลยทำเอกสารที่หน้าบ้านลูกค้าได้เลยและส่วนที่เหลือนะครับคือเก็บเงินที่หน้าบ้านลูกค้าได้เลยหลังจากมาจำ ห้าหมื่น บาทนะครับแล้วผมจะนัดวันเวลาจัดส่งให้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็รายการนี้ครับมีอะไรนะครับถมเทนะครับสามารถเบิกศูนย์ได้หรือจะซื้อที่ผมก็ได้นะครับเราก็มีจำหน่ายนะครับครบองค์ประกอบนะครับอ่านะครับสำหรับสินค้ารายการนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ผมอนุชานะครับลุงเลเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ